กำลังถวายเงิน
ถ่ายรูปไปด้วย
ท่านเจ้าวาดจำนวนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทสาธุ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทตีของให้หน่อยคุณโยมอันใดเดินอยู่อันนี้ก็คือเจ้าภาพหลักหรือว่าเป็นเจ้าภาพรูปนิมิตลูกเอกด้วย และก็ถวายจตุปัจจัยในการจัดงานครั้งนี้ด้วยก็ขออนุโมทนา กับท่านดรชวีวันพร้อมด้วยคุณมนัส
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการส่องธรรมวันนี้รายการส่องธรรมได้พาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งวันนี้รายการส่องธรรม ได้มางานบุญอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะพาไป งานบุญที่วัดสว่างศรีคงคาเป็นวัดที่มีการปิดทองฝังลูกนิมิตและก็เป็นงานยิ่งใหญ่เป็นงานบุญยิ่งใหญ่ นะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปพบและไปพูดคุยได้เลยครับ
มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้วัดที่มีชื่อในบัญชีท้ายประกาศนี้ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาตามเขตที่กำหนดไว้ในบัญชีนั้น และให้นายอำเภอท้องที่ปักหมายเขตให้ถูกต้องตามที่กำหนดไว้ประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพัน
พระครูสุธีวรสาร
ครับ
เจ้าอาวาสวัดหนองสวงเจ้าคณะอำเภอหนองกรุงศรี ในฐานะที่มาดูแลวัดในเขตปกครอง เนื่องจากว่าวัดสว่างศรีคงคานี้เป็นวัดในเขตปกครองของ อำเภอหนองศรีธรรมยุทธ์ แล้วก็วัดนี้มีความเป็นมาถ้าพูดว่าวัดนี้สร้างมาแล้วกี่ปีเนี่ยถ้า
ครับ
เท่าที่ศึกษาประวัติ วัดนี้สร้างมาแล้วเก้าสิบเจ็ดปี
ครับ
ก็คือเริ่มสร้างตั้งแต่ สองพัน สี่ร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา แล้วก็มีเจ้าวาดมาแล้วเนี่ยสิบรูป คือรูปปัจจุบันก็คือหลวงพ่อพระครูวิริยสุนทร หรือหลวงพ่อนุพันธ์สุนทโร อายุท่านเนี่ยปีนี้แปดสิบปีพอดีแล้วก็ยี่สิบเก้าพรรษา
ครับ มาวันนี้เป็นวันฤกษ์ดีมีชัย
สำเร็จ อ่าใช่ได้เป็นเป็น
ได้ก็ได้ฝังลูกนิมิต
อ่า เอออุดมอุดมมงคลเลิก
สมบูรณ์แบบที่ท่านเจ้าวัดคิดไว้
อ่าสมบูรณ์สมบูรณ์แบบท่านหลวงพ่อดีใจมากเลย
ครับ อ๋อดีใจมากเลยฮะ
<laughs> ขอให้ประสบผลสำเร็จเหนือความคาดหมายทุกคนทุกท่านเธอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ผู้ใหญ่วันนี้ผมมีความรู้สึกว่าปลาบปลื้มดีใจแล้วก็ได้มาที่ทำร่วมทำบุญฝังลูกนิมิตที่วัดนี้ มีความรู้สึกยังไงบ้างฮะในการจัดงานฝังลูกนิมิตวันนี้
งานของเราสำเร็จนะครับ
ครับ
สร้างมาแปดปีเต็ม
อ๋อโบสถ์หลังนี้นะ
ครับแปดปีเต็มไปเสร็จจริงๆก็ ปลายปีหกหนึ่งครับ
ครับ แล้วมีมีท่านใดที่มาช่วยในการสร้างอุโบสถหลังนี้บ้าง
ดรชวี วัน
ชวีวันคำพา
คำพาครับ
วันนี้ท่านมันก็มาช่วยด้วย
ครับวันนี้ท่านก็มาครับ
มาเป็น มาเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นประธาน
ครับผม
ในการจัดลูกนิมิตใช่ไหมฮะ ท่านผู้ใหญ่อยู่ในหมู่บ้านนี้เปล่าครับเนี่ย
ซึ่งก็คือคุณพ่อ
อยู่หนองสองหมู่สิบครับ
มีคุณแม่บุญทอง
เลยไปใช่ไหมฮะ
ครับ
ภูผิวเหลืองพร้อมเด็ก
กลับไปอีกครับ
วันนี้รู้สึกไงมาร่วมงาน
หลาน
รู้จักพวกภาคภูมิใจที่สุดเลยครับที่เป็นงานในวัน
อันนี้เป็นเจ้าภาพทิศตะวันออกเฉียง
วันนี้
ครับ
ใต้ก็คือทิศอาคเนย์
ครับ
แล้วอยากบอกอะไรท่านผู้ชมบ้างว่าวันนี้เรามาร่วมบุญกัน
ถ้าท่านไม่รู้จักทิศอะไรยังไงก็
ขอให้พ่อแม่พี่น้องร่วมงานบุญตัด
คณะกรรมการก็ช่วยบอกนิดหนึ่งว่าทิศไหนยังไงตะวันตกเหนือใต้แค่นั้น
ลูกนิมิตด้วยความเรียบร้อยและสงบดีครับ ปลื้มใจครับเพราะว่านานๆมีทีหนึ่งครับ
รู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจภูมิใจครับที่ที่
สมัย
ดีใจกับ
ทิศไหนบ้างทิศสีทิศนี
สื่อมวลชนเพิ่น เข้ามาครับ
ครับ
มาทำข่าวแล้วก็ออก
คือไม่ได้รู้จักว่าเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศ
โทรทัศน์อะไร ครับ
ช่องห้าครับ
ครับช่องห้านะครับ
อาคเนย์ทิศทักษิณอะไรไม่รู้กัน
แล้วก็สื่อรัฐทีวีนะครับ
ครับครับผม
บวชใหม่